ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับ Crazy Leveling System นะครับ ในตอนที่ สิบเอ็ด อันนี้วันนี้ก็จะอัดสองตอนนะครับ ตอนที่ สิบเอ็ด เอ่อ ขออภัยนะครับ ในตอนที่ สิบสอง แล้วก็ตอนที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งมาเริ่มกันเลยนะครับ ในตอนที่ สิบสอง มีชื่อเรื่องว่าขับไล่นะครับ นี่ช่างน่าเสียดายจริงๆ แค่นี้ก็สำเร็จภารกิจแล้ว ทั้งของรางวัลที่ได้ก็ค่อนข้างดี เสื้อเกราะเทียนเสิน ทั้งยังเงินอีก หนึ่งร้อยยี่สิบทอง นับว่าพอเพียงแล้ว กับรางวัลที่ได้นี้ อี้เทียนหยุนพึงพอใจอย่างมาก จะเสียใจก็แต่ไม่มีอะไรตกจากร่างของจ้าวเฟิงเลย ยังไงก็ตาม เขาก็เข้าใจได้เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่บอส ถ้าให้เทียบคงเป็นเพียงสัตว์อสูรตัวเล็กๆเท่านั้น สิ่งของที่ตกจากพวกเขาได้ค่อนข้างมีจำกัด แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ เขาก็ได้มาถึงระดับปรับแต่งวิญญาณแล้ว นับเป็นความเร็วในการเพิ่มพลังที่ใช้ได้ทีเดียว อี้เทียนหยุนพูดถึงเรื่องความเร็วในการเพิ่มระดับของเขา ถ้าคนอื่นรู้เข้าแล้วก็ พวกเขาคงต้องกระอักเลือดออกมาอย่างแน่นอน จากคนที่ไม่มีพื้นฐานพลังอะไรเลย เพียงแค่ครึ่งเดือนก็เข้าสู่ระดับปรับแต่งวิญญาณแล้ว นี่ยังเรียกว่าพอใช้ได้อย่างนั้นหรอ นี่มันระดับอัจฉริยะปีศาจแล้ว ผู้เล่น อี้เทียนหยุน เลเวล สิบเอ็ด ระดับปรับแต่งวิญญาณขั้นที่หนึ่ง ประสบการณ์ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทับสามหมื่น ค่าความคลั่ง หกร้อยเก้าสิบแปด วิชาบ่มเพาะเทพอุดรทมิฬ วงเล็บ ระดับมนุษย์ขั้นต่ำ ความชำนาญ สามร้อยเจ็ดสิบแปดทับหนึ่งพัน วิชายุทธมหาเวทดูดดาว ระดับมนุษย์ขั้นต่ำ เวทชำนาญ ความชำนาญ สามร้อยเจ็ดสิบแปดทับหนึ่งพัน กรงเล็บอินทรี เพลงกระบี่ขนนกโปรยปลาย ท่าเท้าเหยียบเมฆา อาวุธ หมัดเยือกแข็ง ระดับความชำนาญ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งพัน เครื่องสวมใส่ รองเท้าศึกหมาป่าหิมะ ความสามารถศักดิ์สิทธิ์ โหมดคลั่ง เลเวล หนึ่ง ต้องการค่าความคลั่ง หนึ่งแสน เพื่อเพิ่มเลเวลของระดับ กรงเล็บเหยี่ยว และเพลงกระบี่ขนนกโปรยปรายไม่สามารถเพิ่มระดับได้ ก็แค่ขั้นมนุษย์ขั้นต่ำ นับว่าค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว ประโยชน์ที่จะใช้สอยนับว่ามีจำกัด ใช้มากไปเท่าไหร่ก็เสียเปล่า ยังไงก็ตามตอนนี้รูปแบบของเขาค่อนข้างน้อย ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้ เห็นค่าความชำนาญที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ก็ให้ความรู้สึกพอใจ พูดไปแล้วค่าความชำนาญนี้ค่อนข้างต่ำ การสังหารสัตว์อสูรในภูเขาหิมะนั้นเพิ่มค่าความชำนาญได้น้อย เขาเพิ่มระดับได้อย่างรวดเร็ว แต่ค่าความชำนาญกลับมีอยู่ไม่กี่ร้อย ถ้าบัตรค่าประสบการณ์สามารถใช้กับค่าความชำนาญได้แล้วก็ นั่นคงจะเยี่ยมไปเลย ยังไงก็ตาม ค่าประสบการณ์ก็คือค่าประสบการณ์ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับค่าความชำนาญ ทั้งตอนนี้เขายังสามารถเปิดกล่องของขวัญเลเวลหนึ่ง ขออภัยครับ ทั้งตอนนี้เขายังสามารถเปิดกล่องของขวัญเลเวลสิบเอ็ดได้แล้ว กล่องของขวัญนี้ไม่สามารถเปิดได้ที่เลเวลสิบ จำเป็นต้องเลเวลสิบเอ็ดถึงจะเปิดได้ ยังไงก็ตาม เมื่อเขาได้เข้าสู่ระดับปรับแต่งวิญญาณแล้ว เขาสามารถเปิดกล่องของขวัญนี้ได้เป็นเรื่องปกติ ถ้าเขาจะตื่นเต้นในการเปิดกล่องของขวัญ เพราะว่ามันเป็นสมบัติชิ้นใหญ่อยู่ข้างใน ขณะที่เขากำลังคุ้นคิดถึงประโยชน์ที่ได้รับเจ้าหัวหลง กับพวกที่อยู่ใต้เวทีประลองก็พากันตกใจ นี่ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เจ้าหัวหลงรู้สึกอึดอัดในอก อยากจะกระอักเลือดออกมา การประลองที่ได้รับชัยชนะทั้งสามรอบโดยสมบูรณ์กลับใช้ถุงมือเป็นอาวุธ ไม่ได้ทำให้เขาคับข้องใจหนักเท่านี้ แต่การที่เขาแสดงวิชาของนิกายของพวกเขา นี่หมายความว่ายังไง ไม่เพียงแต่ศิษย์ทั้งสามจะถูกสังหาร แต่ยังต้องเสียสิทธิ์ในการเข้าสู่ซากโบราณสถาน ทั้งยังเสียเม็ดยาไปอีก นี่ทำให้พวกเขาแทบคลั่ง เขาหวังว่าตัวเองจะสามารถฟาดอี้เทียนหยุนตายคามือได้ ถ้านี่เป็นข้างนอก เขาคงสังหารอี้เทียนหยุนไปแล้ว นี่ นี่มันร้ายกาจเกินไปแล้ว เมื่อกี้นี้ท่าเท้าเหยียบเมฆาใช่ไหม ทำไมอี้เทียนหยุนถึงใช้วิชาลับของนิกายเทียนหลิงได้ล่ะ นี่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าใช้ท่าเท้าเหยียบเมฆาได้ ยิ่งกว่านั้นความเร็วที่แสดงออกมายังราวกับเชี่ยวชาญวิชานี้อย่างมาก หลังจากที่ผู้คนพากันรู้สึกตัว ความรู้สึกข้างในของพวกเขาก็ได้ตกใจอย่างหาอะไรมาเปรียบเทียบไม่ได้ เทียบกับการต่อสู้สองยกก่อน การต่อสู้ครั้งนี้กลับน่าตกใจกว่า ทำไมศิษย์ตำหนักเทียนเฉวียนถึงใช้วิชาของนิกายเทียนหลิงได้กัน อี้เทียนหยุนแสดงความเร็วที่เร็วกว่า เหตุผลส่วนใหญ่อยู่ที่เครื่องสวมใส่ของเขา รองเท้าศึกหมาป่าหิมะบนเท้าของเขานั้นไม่เห็นอะไร แต่ในยามที่วิ่งมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเขาอีกมหาศาล อย่างน้อยความเร็วที่เพิ่มก็ต้องเป็นสองเท่า ทำให้การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วกว่าที่โม่เฉิงแสดงออกมาก่อนหน้านี้ ผู้อาวุโสเจ้า การประลองนี้ฝ่ายแพ้คือนิกายเทียนหลิงของพวกท่าน ชิเฉชิเฉวียอวินมองไปที่พวกเขาด้วยสายตาเย็นชา ในที่สุดพวกเขาก็แพ้ สีหน้าของศิษย์นิกายเทียนหลิงเต็มไปด้วยความไม่ยินยอม ตอนมามาอย่างมาดมั่น แต่ตอนกลับกลับถูกไล่ออกมา ความอับอายครั้งนี้เป็นที่คาดเดาได้ เขา เขาไม่ใช่ศิษย์ตำหนักเทียนเฉวียน ตำหนักเทียนเฉวียนไม่รับศิษย์ชาย นี่ไม่อยู่ในข้อตกลง ใช่ ตำหนักเทียนเฉวียนรับแต่ศิษย์หญิง ชายคนนี้ยังห่างไกลจากคำว่าศิษย์นัก อย่างดีเขาก็เป็นได้แค่ศิษย์สายนอกเท่านั้น ศิษย์นิกายเทียนหลิงคิดจะไม่รักษาสัญญาในการประลองนี้ ตำหนักเทียนเฉวียนรับแต่ศิษย์หญิง ตอนนี้มีผู้ชายโผล่ออกมาแบบนี้จะนับได้อย่างไง กับเหตุผลของคนพวกนี้อี้เทียนหยุนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกดูถูก ถ้าคิดจะไม่นับ แล้วทำไมตอนแรกถึงให้เขาขึ้นประลอง นี่ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเป็นการตบหน้าของเจ้าหัวหลงหรอกหรือ อี้เทียนหยุนอดไม่ได้ที่จะแหย่เจ้าหัวหลง ผู้อาวุโส ศิษย์ของท่านคิดจะกลับคำแทนท่านแน่ เจ้าเจ้าใช้วิชาที่มีแต่นิกายเทียนหลิงของเราได้ยังไง จ้าวฮั่วหลงหลีกเลี่ยงหัวข้อเปลี่ยนเป็นจับจ้องไปที่อี้เทียนหยุนด้วยสายตาเย็นชาพร้อมกับคำถาม แค่ข้าแค่ข้ามองก็เข้าใจแล้ว หรือว่าผู้อาวุโสจ้าวคิดว่าข้าไปขโมยมันมาจากนิกายเทียนหลิงของท่านกัน อี้เทียนหยุนพูดอย่างไม่แยแส ถึงต่อให้ขโมยจริงๆ นั่นก็เท่ากับว่านิกายเทียนหลิงของท่านใช้การไม่ได้ จากนั้นชิเสวียอวินก็เสริมขึ้นอีกคำด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผู้อาวุโสจ้าว ตอนนี้ท่านแพ้ ตอนนี้ท่านแพ้แล้ว ยังมีคำอะไรจะพูดอีกไหม สีหน้าของจ้าวฮั่วหลงกลายเป็นน่าเกลียด เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว จะบอกจะให้บอกว่าการประลองคราวนี้ไม่นับได้ยังไง ตอนนี้ศิษย์ของเขาตายไปสามคนแล้ว ทั้งยังมาเสียสิทธิ์ในการเข้าสู่ซากโบราณสถานอีก แล้วอย่างนี้จะไม่ให้เขาอับอายได้ยังไง จ้าวฮั่วหลงจับจ้องมองไปยังอี้เทียนหยุนอย่างเย็นชา แล้วพูดว่า ไม่ว่าเจ้าจะเรียนวิชามาได้ยังไง จากนี้ไปห้ามเจ้าใช้วิชาของพวกเราอีก นี่เป็นวิชาของนิกายเทียนหลิงของพวกเขาเขาภาคภูมิใจ แน่นอนว่าไม่ยินยอมให้คนอื่นใช้ออกมาแต่อย่างใด แต่การที่อี้เทียนหยุนทำลายพลังบ่มเพาะของขออภัยครับ แน่นอนว่าไม่ยินยอมให้คนอื่นใช้ออกมา แต่การที่ให้อี้เทียนหยุนทำลายบ่มเพาะของตนทิ้ง เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้อีกเช่นกัน นี่ค่าเรียนของข้าเอง จะใช้หรือไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับท่าน อี้เทียนหยุนพูดอย่างไม่ใส่ใจ นี่เป็นการประลอง การที่ข้าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันได้ ถือว่าเป็นรางวัลของข้า มันมีเขียนไว้ในกฎหรือ ว่าห้ามลอกเลียนวิชาของคู่ต่อสู้ จ้าวฮั่วหลงจับจ้องไปยังอี้เทียนหยุนที่ดื้อด้านในสายตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร จากนั้นเขาก็ส่ง จากนั้นเขาก็ส่งกล่องเหล็กที่มีเม็ดยาอยู่ข้างในให้กับชีเสวียอวินก่อนจะหันหลังกลับไปและพูดว่า กลับนิกาย เขาไม่มีหน้าอยู่ที่นี่ต่อ รีบพาศิษย์คนอื่นๆจากไปอย่างรวดเร็ว เห็นร่างของจ้าวฮั่วหลงจากไปไกล สายตาของอี้เทียนหยุนเป็นประกาย ความเป็นศัตรูของเขา พวกเขาถือว่าเป็นอย่างแน่เป็นที่แน่ชัด ยังไงก็ตาม เมื่อเขามองไปที่หัวของเจ้าฮั่วหลง ชื่อของเขาก็เป็นสีทองสดใส เขาอยากจะอัดมันด้วยหมัดของเขาให้หมอบไป กะการสังหารระดับบอสไม่รู้ว่าจะได้สมบัติระดับไหน ที่มันจะระเบิดออกมากัน หลังจากที่ศิษย์นิกายเทียนหลิงจากไป ศิษย์นิกายเทียนเฉวียนก็พากันโห่ร้องให้กับอัจฉริยะของสำนักของพวกเธอ การประลองระหว่างสองสำนัก พวกเธอเป็นฝ่ายชนะทั้งหมดนี้เป็นเพราะอี้เทียนหยุนที่นำพาให้ชนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกเธอขึ้นไป จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน พวกเธอไม่อาจเทียบกับโม่เฉิง ถ้าให้ขึ้นไปก็คงมีแต่ความพ่ายแพ้ที่รออยู่ จัดการศิษย์นิกายเทียนเฉวียนสามคนรวด เทียนหยุน น่ากลัว พลังของเจ้าคงจะเข้าสู่ระดับปรับแต่งกายาขั้นสูงสุดแล้วสินะ ชี่เสวียอวินประเมินจากพลังของอี้เทียนหยุนที่ปะทุออกมา ยังไงก็ตาม นี่เป็นข้อมูลที่เก่าไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับปรับแต่งวิญญาณขั้นที่หนึ่ง นี่นี่มันสูงกว่าที่คิดนิดหน่อย อี้เทียนหยุนเอามือถูจมูกแล้วยิ้มให้กับชิเสเวอวิน เขาไม่คิดที่จะปิดบังเธอ เจ้าอยู่ในระดับปรับแต่งวิญญาณขั้นที่หนึ่งเหรอ ชีเสเวอวินตกใจ หรือว่าเขาจะทะลวงผ่านระดับหลังจากการประลองกันนะครับ ตอนที่สิบสองก็จบลงไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ตอนที่สิบสามเลยนะครับ ตอนที่สิบสามของ Crazy Leveling System นะครับ มีชื่อตอนว่าความสามารถศักดิ์สิทธิ์อีกอันนะครับพระเอกจะเทพคิงคิงไปไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เจ้าเข้าสู่ระดับปรับแต่งวิญญาณได้อย่างไร เจ้าฝึกได้ยังไง เห็นได้ชัดว่าก่อนหน้านี้เจ้าไม่สามารถฝึกพลังได้ เจ้าบอกข้ามาสิ ชีเสวียอวินดึงอี้เทียนหยุนที่ได้เดินลงมาจากเวทีประลองแล้วไว้ เพราะเรื่องได้จบลงแล้วอี้เทียนหยุนก็ไม่มีอะไรที่จะทำแล้ว ดังนั้นจึงต้องลากเขามาคุยให้รู้เรื่อง อี้เทียนหยุนคิดเล็กน้อย จากนั้นก็ใช้สาสามัญสำนึกหาข้ออ้างมาอธิบาย ที่จริงแล้วไม่นานมานี้ ได้มีผู้เชี่ยวชาญลึกลับมาช่วยเหลือข้า ทำให้ข้าสามารถฝึกพลังได้ ทั้งยังช่วยข้าทะลวงระดับอีกด้วย คำอธิบายนี้แน่นอนว่าห่วยอย่างมาก แต่คำอธิบายห่วยๆนี้สามารถใช้เป็นข้ออ้างได้อย่างดี ที่จริง ที่จริงแล้ว ออกจะเป็นคำอธิบายที่ดีมากในปัจจุบัน เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบอกว่าตัวเองข้ามโลกมา จากนั้นก็ได้รับระบบนี้จึงสามารถเพิ่มเลเวลได้ใช่ไหมล่ะ ผู้เชี่ยวชาญลึกลับเหรอ ชี่เสวียหวินตาเป็นประกาย ทันใดนั้นก็เชื่ออย่างถึงที่สุด นี่ เป็นไปได้ในโลกนี้ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น หรือว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่บิดาของเจ้าส่งมา พ่อแม่ของอี้เทียนหยุนหนีไป แต่ไม่ได้ตาย แต่จะเป็นที่ไหนนั้นยังไม่แน่ชัด เหตุผล เหตุผลนั้นมีเพียงชิเสวียหวินที่รู้ว่าทำไมเจ้าตำหนักคนก่อนถึงหนีไป แน่นอนว่าคนที่หนีตามไปต้องเป็นอัจฉริยะที่สุดยอดคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่สุดยอดอัจฉริยะ ด้วยตำแหน่งของเจ้าตำหนักคงเป็นไปไม่ได้ที่จะชอบเขา อี้เทียนหยุนยิ้ม จากนั้นก็พูดขึ้นว่าเรื่องนี้เป็นไปได้อย่างมาก ข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญลึกลับคนนั้นไม่ได้เปิดเผย เขาบอกว่าจะช่วยข้าเพิ่มระดับพลังบ่มเพาะให้กับข้า ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่มีพลังเพียงพอที่จะชนะการประลองนี้ ชิเสวียหวินคิด จากนั้นก็พูดว่า นี่เป็นคำที่ผู้เชี่ยวชาญลึกลับนั่นพูดเหรอ ชิเสวียหวินส่ายหัวแล้วพูดขึ้นว่า นี่เขาไม่ได้พูดสารภาพตามจริง มีเพียงแค่คำบอกว่าจะช่วยเพิ่มพลังบ่มเพาะให้ข้าเท่านั้น นอกจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไร แท้ที่จริง เรื่องก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมเจ้ามีเลือดทำไมเจ้าที่มีเลือดฉีไม่เพียงพอ ถึงสามารถที่จะแสดงพลังออกมาได้ขนาดนี้ ทั้งข้าก็ถูกเจ้าหลอก ชีเสวียหวินมองดูท่าทางเหมือนโกรธ แต่ใบหน้าของเธอกลับไม่มีอาการโกรธอยู่เลย อี้เทียนหยุนเอามือลูบหัว พูดอย่างอายๆว่า ข้า ข้าแค่อยากจะทำให้ท่านตกใจ ในใจของ อี้เทียนหยุนแอบถอนหายใจ เรื่องนี้แท้จริงล้วนเป็นเพราะเลือดฉีไม่เพียงพอ แน่นอนว่า เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมาก ที่เสวียหวินเขกกะโหลกของเขาพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงฮึดฮัดเล็กน้อย ครั้งนี้ถือว่าสั่งสอนเจ้า จากนี้ข้ายังมีเรื่องต้องจัดการอีก เจ้ากลับไปพักผ่อนก่อน อี้เทียนหยุนยิ้ม จากนั้น ก็กลับบ้านของเขา ส่วนชิเชเววินก็ไปจัดการกับเรื่องของตน เรื่องนี้เพิ่งจะจบไป พี่สาว เซียวเหลียน ก็รีบตามมาแล้วพูดอย่างตื่นเต้นว่า นายน้อย การแสดงของท่านเมื่อกี้น่าทึ่งมากเลย อี้เทียนหยุนได้รับสายตาดูถูก เธอ ได้เห็นมันมาแล้ว ก็รู้สึกเสียใจกับเขาอย่างเงียบๆ ตอนนี้อี้เทียนหยุนได้ผงาดขึ้น แสดงพลังของตนออกมา แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอรู้สึกตื่นเต้นได้ยังไง วางใจเถอะ หลังจากนี้จะต้องดีกว่านี้อีก อี้เทียนหยุนหลีตาลง คิดถึงความสำเร็จในอนาคต แน่นอนว่าเขาต้องแข็งแกร่งกว่านี้ หลังจากที่กลับมาถึงห้องอี้เทียนหยุนก็รีบเปิดกล่องของขวัญเลเวลสิบเอ็ด โดยไม่เสียเวลา เปิดกล่องของขวัญ อี้เทียนหยุนคาดหวัง ไม่รู้ว่า ของขวัญกล่องนี้จะให้ของที่น่าตกใจอะไรออกมา ติ้ง ยินดีด้วย ท่านได้รับความชำนาญพื้นฐาน ได้รับเทคนิคกันโอสถ ระดับพื้นฐาน เทคนิค สลักอาคม ระดับพื้นฐาน เทคนิค และวิธีการหลอมศาสตราระดับพื้นฐาน ท่านได้รับสิทธิในการ หมุนลอตเตอรี่หนึ่งครั้ง กล่องของขวัญเลเวลสิบห้า เมื่ออี้เทียนหยุน อ่านรายละเอียด เขาก็ได้ ดีใจสุดๆ ไม่คิดเลยว่า จะได้ความชำนาญระดับพื้นฐานมา นี่เป็นตัวช่วยเขาได้อย่างมาก การที่อยู่ๆได้รับความชำนาญทั้งหมดมานี้ นี่หมายความว่าเขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆทันที แม้ว่าจะเป็นระดับพื้นฐานแต่ในโลกนี้ถือว่าอยู่ในระดับชั้นที่สาม แล้วในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญอะไรก็ล้วนแต่มีการ แบ่ง เป็นขั้นเป็นส่วน มีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า อาจารย์ปรมาจารย์และผู้สร้าง การมีอยู่ของผู้เชี่ยวชาญชั้นที่สาม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหน ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดี อย่างน้อยก็ไม่ใช่ระดับผู้เริ่มต้น ตัวอย่างเช่น นักกลั่นโอสถชั้นที่สาม ก็เพียงพอที่จะกลั่นยาชั้นดีได้หลายชนิด ทั่วทั้งตำหนักเทียนเฉวียนยังไม่มีนักกลั่นโอสถแม้แต่คนเดียว เห็นได้ถึงความหายากที่ขาดแคลน เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่อยู่อาศัย เพราะว่าที่นี่เป็นดินแดนแห่งน้ำแข็ง ดังนั้นจึงมีผลต่อการกลั่นโอสถ ดังนั้น ตำหนักเทียนเฉวียน จึงต้องหาคนกลั่นโอสถจากข้างนอก หรือนักหลอมศาสตราอื่นๆ เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเจ้าเจ้าตำหนัก เขาซึ่งตอนนี้มีความสามารถเหล่านี้แล้ว นั่นหมายความว่าเขาสามารถหลอมศาสตราหรือกลั่นโอสถได้ด้วยตนเอง แม้ว่าจะเป็นเพียงระดับพื้นฐาน แต่ก็สอดคล้องกับระดับบ่มเพาะอย่างมาก ความสามารถเหล่านี้แน่นอนว่าสามารถเพิ่มระดับได้ ค่าความชำนาญในตอนนี้คือ ศูนย์ทับหนึ่งพัน เขาจำเป็นต้องใช้เวลาในการใช้วัตถุดิบหลายๆอย่างเพื่อเพิ่มค่าความชำนาญพวกนี้ ยังไงก็ตามตราบเท่าที่เขาสร้างมันเรื่อยๆ ก็จะสามารถเพิ่มระดับของมันได้ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างมากมาย ตอนนี้มีมีสิทธิ์สุ่มลอตเตอรี่แล้ว ไม่ควรให้มันเสียเปล่า อี้เทียนหยุน ในตอนนี้ค่อนข้างสนใจอย่างมากเกี่ยวกับสิทธิในการสุ่มลอตเตอรี่ครั้งนี้ ครั้งก่อนเขาได้รับหมัดเยือกแข็งมา ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้อะไร เปิดระดับ เปิดระบบสุ่มลอตเตอรี่ และในพริบตานี่เอง ภาพกงล้อลอตเตอรี่ก็ได้ปรากฏขึ้นรอบๆ คนอื่นๆ แน่นอนว่ามองไม่เห็น มีเพียงแต่เขาเท่านั้นที่เห็นมัน จากนั้นเขาก็ทำการดึงคันโยกอย่างแรง จากนั้นวงล้อก็หมุนอย่างรวดเร็ว เข็มที่ชี้ไปยังหมวดต่างๆ อย่างต่อเนื่อง หยุดตรงหมวดความสามารถศักดิ์สิทธิ์ หยุดตรงหมวดความสามารถศักดิ์สิทธิ์ เขาร้องออกมาอย่างกับคนบ้า นี่ที่ล้ำค่าที่สุดคือความสามารถศักดิ์สิทธิ์ นี่สัมผัสได้จากหมวดคลั่งที่สามารถเพิ่มระดับให้กับอะไรก็ได้สองเท่า แค่คิดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ว เสียงกงล้อ ที่เขาได้ยินก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆ ก่อนที่จะหยุดในที่สุดเข็มก็ชี้ไปยังหมวดความสามารถศักดิ์สิทธิ์ ได้หมวดความสามารถศักดิ์สิทธิ์จริงๆ อี้เทียนหยุนร้องออกมาด้วยความตกใจจนแทบกระโดด จากนั้นกล่องของขวัญก็ถูกเพิ่มเข้าในช่องเก็บของของเขา เขาหามันเจออย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเปิดออก รายละเอียดของความสามารถศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เผยออกมาตรงหน้าของเขา โชคดี เพิ่มค่าความโชคดีห้าเท่า ผลาญแต้มคลั่งทุกวินาที โชคดีอย่างนั้นเหรอ อี้เทียนหยุนแน่นอนว่ารู้ถึงคุณค่าของสิ่งนี้ เมื่อเห็นว่ามันผลาญแต้มทุกวินาที เขาก็ทำให้เขาแทบกระอักเลือดออกมา นี่เทียบได้กับหมวดคลั่งเลยทีเดียว การล้างผลาญของความสามารถระดับศักดิ์สิทธิ์นี่ช่างสะท้านขวัญจริงๆ การล้างผลาญนี้ช่างน่าสะพรึง แต่ผลลัพธ์ของมันก็น่าทึ่งเพิ่มค่าโชคขึ้นตั้งห้าเท่า หลังจากเปิดใช้งานไม่ใช่ว่าเดินๆไปเจอเงินตกอยู่หรอกนะ เขาหมดคิ้วเขาขมวดคิ้วหมุน และเมื่อเดินออกมายังสวนข้างนอก เขาก็เปิดใช้งานโชคดี แต้มของความคลั่งถูกผลาญไปรวดเร็วหนึ่งนาหนึ่งวินาที ต่อหนึ่งแต้ม นี่ทำให้อี้เทียนหยุนรู้สึกเสียดายอย่างมาก แต่ว่าเขาอยากเห็นว่าค่าของโชคนั้น เพิ่มขึ้นแล้วจะมีผลยังไง เมื่อเขาสำรวจพื้นที่รอบๆ มองดูว่ามีสมบัติอะไรตกอยู่ไหม หรือไม่ก็มองขึ้นบนฟ้าเผื่อจะมีสมบัติตกลงมา นายน้อย ท่านกำลังทำอะไร ในตอนนี้เองพี่สาวเซียวเลียนก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับมองมาที่อี้เทียนหยุนอย่างสงสัย ขณะที่เดินทันใดนั้น เท้าของเธอก็ได้ลื่นถลาลงมาสู่อ้อมกอดของอี้เทียนหยุน ที่หูตาว่องไวก็เอื้อมมือไปรับเธอขณะที่อยากจะพูดอะไรอยู่นั้น พี่สาวเซี่ยวเหลียนก็ได้เงยหน้าขึ้น หอมเข้ากับแก้มของเขาในทันที ฮะ นายน้อย ข้าไม่ได้ตั้งใจ พี่สาวเซี่ยวเหลียนกระโดดออกจากอ้อมแขนของอี้เทียนหยุนอย่างเอียงอาย ใบหน้าที่งดงามแดงกล่ำ ไม่คิดว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ เมื่อจบ เขาก็วิ่งออกไปทันที แม้ว่าจะเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าเธอก็รู้สึกเสียหน้าจริงๆ นี่นี่คงไม่ใช่ว่าเพราะค่าโชคที่เพิ่มขึ้นหรอกนะ อี้เทียนหยุนเอามือลูบแก้มของตน จากนั้นก็หยุดใช้งานโชคดีพร้อมกับเอามือแตะที่ริมฝีปาก ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะยอดเยี่ยมทีเดียวครับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Crazy Leveling System ตอนที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ถ้าอยากฟังต่อก็ขอความกรุณากดไลค์กด Subscribe นะครับ พร้อมทั้งกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใจดีกว่านั้นก็เชิญนะครับ เรียนเชิญให้บริจาค <laughs> บริจาคที่ wallet ได้นะครับ ข้างใต้ของ วี โอ ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ